月影重云后，黑夜萧索，孤影寥落，红盖下。
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นัทจะมาเม้าท์มอยและรีวิวอนิเมะและนิยายมังงะวายของญี่ปุ่นนะคะ ก็เป็นเรื่องเด็ดๆอย่างอนิเมะรู้ตัวอีกทีก็ตกเป็นของผู้ชายอันดับหนึ่งที่สาวๆอยากจะให้กอดไปซะแล้วนะคะ เรื่องนี้มีทั้งอนิเมะและมังงะด้วย นัทก็เพิ่งจะเคยดูเนาะอาจจะมีคนเคยดูมาแล้ว แต่นัทก็อยากจะรีวิวนั่นแหละ คือเรื่องนี้เนี่ยมีอยู่ประมาณว่านายเอกไซโจทาคาโตะเขาเป็นดาราที่มีชื่อเสียงอยู่แล้วใช่ไหมคะ แล้วก็มีฉายาว่าเป็นผู้ชายที่ทุกคนอยากจะกอดมากที่สุด ก็ครองบัลลังก์มานานถึงห้าปีเลยทีเดียว แล้วไซโจเนี่ยเขาก็เป็นดาราอยู่ในวงการมาถึงยี่สิบปีเลยนะ แล้ววันหนึ่งก็ต้องมาร่วมมือร่วมงานกับรุ่นน้องดาวรุ่งพุ่งแรงมากก็คืออาสึมายะจุนตะ ก็คือเป็นรุ่นน้องที่ได้ตำแหน่งผู้ชายที่น่ากอดที่สุดในปีนี้ และก็ยังเป็นดาราลูกครึ่งที่หน้าตาดีแหวกแนวมาก ก็ตามฉบับลูกครึ่งอะเนาะ ส่วนนายเอกไซโจก็หน้าตาดีตามฉบับหนุ่มญี่ปุ่นเลยค่ะ แต่ความจริงนั้นสมัยพระเอกเป็นเด็กฝึกนะคะ ก็รู้จักและก็เคยร่วมงานกับไซโจมาแล้ว แต่จำไม่ได้ไง จนกระทั่งพระเอกใช้เวลาหลายปี เลยสามารถขึ้นมาอยู่แถวหน้าวงการบันเทิงเทียบกับไซโจได้ เป้าหมายนั่นก็คือจะจับไอดอลตัวเองทำเมียนะคะ วันหนึ่ง ละครเรื่องหนึ่งที่จุนตะเป็นพระเอกแล้วก็ต้องร่วมแสดงกับนายเอกไซโจนะคะ และตอนที่มาแคสตัวนักแสดง วางตัวนักแสดงแล้ว ไซโจกับพระเอกจุนตะก็ต้องร่วมมือกัน ร่วมงานกัน ด้วยความที่ว่าไซโจนายเอกเหม็นขี้หน้าพระเอกก็เลยจะหนีกลับบ้านใช่ไหม และทีนี้จุนตะเลยพูดกับคนทางห้องนะว่า เอออยากจะชวนไซโจไปดื่ม ไปแบบทำความรู้จักอะไรประมาณนั้นนะคะ ในเมื่อคนทั้งสองเนี่ยจะร่วมงานกันอยู่แล้วก็ต้องมีปฏิสัมพันธ์กันบ้าง และคนทั้งห้องก็สนับสนุนตัวจุนตะด้วย ก็อยากจะให้สองคนนี้เนี่ยเข้ากันได้ง่ายๆ สนิทกันเข้าไว้ สะดวกต่อการร่วมงานของซุปตาทั้งสองคน แล้วไซโจเป็นคนรักหน้าตาตัวเองมาก คือทุกอย่างต้อง perfect นะคะ ต้องไม่มีข่าวฉาว ไม่มีข่าวเสียหาย เอาเป็นว่าไซโจตอนไม่เมาก็เป็นพระเอกนะคะ เป็นคนดังที่เท่มากนั่นแหละ พอจุนตะลากไซโจไปดื่ม คือไซโจเนี่ยเป็นคนเมาแล้วเลือนมาก เมาแล้วพูดพร่ำประมาณว่าฉันน่ะจะให้นายเรียกทาโคโตะทาคาโตะก็ได้ ก็คือประมาณว่าถ้าเกิดนายอยากจะเรียกฉันฉันไซโจอะไรอย่างเงี้ย แต่นายต้องจ่ายฉันพันเยนก่อนทุกครั้ง คือพระเอกก็จ่ายทุกครั้งเลยนะคะ แล้วก็มอมเหล้าไซโจแล้วยังถ่ายคลิปตอนไซโจเมาแล้วเลื้อนในร้านเหล้าด้วย คือนายเอกเรื่องนี้ดีทุกอย่างจริงๆ เสียอย่างเดียวเมาแล้วเลื้อน ไม่รู้ว่าไซโจรู้ไหมนะคะว่านิสัยตัวเองเวลาขี้เมาเราเข้าปากแล้วมีนิสัยเลื้อน คราวนี้ก็โดนจุนตะมอมเหล้าและแบล็กเมล นั่นเพราะไซโจ ค่อนข้างจะรักษาภาพลักษณ์ พระเอกรู้ก็เลยจัดการแบล็กเมล ทีนี้พอไซโจเมา เขาก็เลยลากนายเอกกลับมาที่บ้าน แล้วก็มีการแก้ไพ่ไซโจแบล็กเมลด้วยนะ ไม่ธรรมดาจริงๆ พระเอกเรื่องนี้ ออกแนวจิตนิ่งๆ คลั่งรักไอดอลตัวเอง แบล็กเมลไอดอลตัวเองแล้วพาขึ้นเตียง คราวนี้ไซโจนายเอกตื่นมาก็งงนะคะว่าทำไมอยู่นี่วะ แถมยังโดนถ่ายรูปถ่ายคลิปแบล็กเมลไปอีก โดยความที่ว่านายเอกแคร์ชื่อเสียงมาก็เลยถามพระเอกว่า แล้วนายอยากจะได้อะไรฉันให้ได้ทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นชื่อเสียงเส้นสายเงินทอง ไซโจให้ได้หมด หรืออะไรก็ได้ พอจุนตะได้ยินว่านายต้องการอะไรฉันให้นายได้ คือพี่แกจะจับนายเอกไซโจกดเลยนะคะ คือหนีไม่รอดไง เลยได้กันเลย แต่ว่าในอนิเมะเนี่ย แม้ตอนนั้นยังไม่มีอะไรกันนะคะ แต่ในมังงะเนี่ย เขามีอะไรกันตั้งแต่เริ่มแรกเลย และในมังงะนะคะ ก็มีขายในไทยด้วย ก็สามารถซื้อได้ในร้านออนไลน์ทั่วไป มังงะก็ไม่มีเบลอเลยนะคะ เห็นหมดเลยว่ามีอะไรกันท่าไหนบ้างอะไรบ้าง ขนาดว่าไปแอบในห้องน้ำก็ยังโดนจุนตะจับกิน แล้วคนในกองถ่ายกับผู้จัดการไซโจก็แบบรู้เห็นเป็นใจนะคะ เวลานายเอกไซโจเนี่ยโดนลากกลับบ้าน คือลากกลับไปแล้วก็โดนจุนตะจับกด จับกดไปหลายทีปากก็บอกว่าครั้งเดียวนะคะ ไม่ใช่ครั้งเดียวนะ คือจับกดไปหลายทีด้วย คือมีอะไรกันทุกวันตลอดการร่วมงานละคร พระเอกมังงะเรื่องนี้คือคลั่งรักมาก อะไรก็ครับไซโจ อะไรก็ครับไซโจอะไรก็ได้ แล้วมันก็จะมีฉากหนึ่งในมังงะแล้วก็ในอนิเมะนะคะ คือสองคนนี้เนี่ยเลิกงานดึก ก็คือแบบจะมีรถส่วนตัวรับส่งดารานำใช่ไหมคะ อย่างเช่นรถทัวร์รถแบบรถตู้คันใหญ่ๆ หรือจะเป็นแบบรถ รถคันใหญ่ๆเอาไว้รับส่งอ่ะ เออ แล้วในรถมันจะมีแค่จุนตะกับไซโจ คือไซโจเขาอ่านบทอยู่ใช่ไหม คือนัดยิ่งอ่านแล้วก็ยิ่งมาดูอนิเมะนะคะ คือจุนตะเนี่ยเขาคลั่งรักไซโจมาก แล้วชอบมากเวลามีอะไรกันในกองถ่ายกับรถ กับในรถที่มีคนอื่นขับอยู่ แล้วมันก็จะมีม่านบัง แล้วฉากในรถเนี่ย รถก็ติดคนเยอะมากแล้วนะคะ ก็จะมีฉากม่านบังอ่ะทุกคน คือจุนตะชอบมาก คือตื่นเต้นมากกับฉากแล้วอารมณ์แบบนั้น นอกจากนั้นยังนิยมคอสเพลย์อีกด้วยนะคะ คือมีอะไรกันในชุดคอสเพลย์อ่ะ เออ นักเรียนกับอาจารย์อย่างเงี้ย และชุดที่ใช้ให้ไซโจครอสเนี่ย ตอนมีอะไรกันก็ไปยืมเด็กที่เป็นดาวรุ่ง ในกองถ่ายมาอีกที และมันขำตรงที่ไซโจบอกไม่แคร์จุนตะใช่ไหม คือจุนตะเขาดื้อ ตอนนั้นเนี่ยเขาก็ตัวติดไซโจตลอดเวลาไง แล้วเวลาที่จุนตะเฉยชานะคะ จุนตะไม่แคร์เหรอ คือทำให้ไซโจรู้สึกว่า เออ ไอ้นี่มันไม่แคร์ฉันหรือไง คือ หรือว่ามีอะไรกันจนเบื่อแล้วแถมยังหลบหน้าฉันอีก ไซโจก็เลยคิดว่าอีตานี่เป็นอะไร ก็เลยให้จุนตะไปส่งบ้าน แล้วเขาตั้งใจจะจับจุนตะกดไง ก็อมให้ แล้วพระเอกทนไม่ไหวก็เลยจับหัวไซโจทำเอง คืออมนั่นแหละ สุดท้ายนะคะ คือจุนตะที่หลบหน้าอยู่ทุกวันนี้แล้วก็ไม่เข้าใกล้ไซโจคือเขาเป็นหวัดนะคะ ไม่อยากให้เมียติดหวัดด้วย แต่เมียนะดันหาเรื่องเอง พระเอกก็เลยเอาน้ำผึ้งเนี่ยก็ทาตัวไซโจนะคะ คือน้ำผึ้งมีสรรพคุณช่วยแก้หวัดใช่ไหม คือทั้งกินทั้งเอาไปราดบนตัวไซโจแล้วตัวเองก็เลีย แล้วพระเอกก็หายเป็นหวัดค่ะ ส่วนไซโจเนี่ยเขาก็เจ็บเอว เจ็บเอวจนผู้กำกับถามว่าเป็นอะไร ไซโจก็เลยบอกว่าอ๋อแค่เจ็บเอวนิดหน่อยว่าซาน คือจุนตะเขาเอวดุไงคะ น้องจุนตะคือกินพี่ทุกครั้งที่มีโอกาสเลยค่ะ แล้วไม่เคยกินแบบปกตินะ คือกินแบบจิต อย่างตอนที่ฉุดไซโจไปแถวโรงงานอุตสาหกรรมตอนดึกๆใช่ไหม คือคนปกติเขาไม่ทำกันหรอกแบบเนี้ย ไซโจไม่มีเวลาไงคะ งานเยอะ น้องจุนตะก็พยายามจะแบบเออรู้ตารางงานเขานะ แต่ก็พยายามไม่มาเจอ แล้วก็เพราะกลัวว่าเขาอ่ะจะไม่มีเวลา พอเขาทนไม่ไหวใช่ไหมคะ ก็เลยมาดักฉุดที่กองถ่าย ไม่ฉุดธรรมดานะ ฉุดเหมือนจะไปฝังกลบบ่อปูนน่ะ คนที่ไหนเขาจะพาเมียไปเอาแถวโรงงานคะ โรงงานอุตสาหกรรมกลางดึก คือถ้าเป็นคนปกติก็คิดว่าไอเนี่ยจะพาฉันมาแถวนี้ทำไมวะ จะหมกปูนฉันหรือไง เพราะอีนางพระเอก นางก็ดูจิตๆอยู่แล้วใช่ไหมคะ แล้วก็สรุปนางพามาเอานะคะ นี่แหละความคลั่งรักแบบจิตๆของดาราดังที่มีต่อไอดอลของตัวเอง ความจริงแล้วสมัยก่อนน่ะ ก่อนจุนตะจะเข้าวงการใหม่ๆเนี่ยเขาก็เคยร่วมงานกับไซโจมารอบนึงแล้ว แล้วจุนตะเนี่ยชอบไซโจมาก เพราะไซโจเนี่ยคือเป็นคนที่ปกป้องดาราหญิงจากผู้กำกับประมาณว่าผู้กำกับอะไรประมาณเนี้ยก็คือจะหลอกเคลมดาราแล้วแบบตัวเองจะดันดันอะไรอย่างเงี้ย ก็คือพระเอกยังไม่ทันพูดนะคะ ไซโจด่าแล้วไม่พอนะ ไซโจเนี่ยเขาก็ยังชอบเลี้ยงข้าว เลี้ยงทุกคนในกองถ่ายด้วย แล้วจุนตะก็ยังไปเห็นนิสัยชอบกับหลุดมาดเก๊กของไซโจด้วย และแถมได้ยินไซโจคุยโทรศัพท์ว่าไม่ชอบจุนตะไง จุนตะก็เลยแบบเกรงใจเวลาอยู่กันสองคนนะตอนนั้นเนี่ย จุนตะมีความคลั่งรักมาตั้งแต่ตอนนั้นเลย คือตอนไซโจมีอุบัติเหตุ จุนตะก็จะเอาตัวบังนะคะ แล้วก็ทีมงานเนี่ยก็จะมาดูไซโจก่อน ไซโจก็เลยบอกว่าไปดูจุนตะก่อน คือเห็นใจคนอื่นประมาณนั้นนะคะ แล้วก็ไม่เอาเปรียบคนอื่นด้วย แล้ววันหนึ่งขึ้นลิฟต์กันสองคน จุนตะเกรงเพราะคิดว่าไซโจไม่ชอบ แล้วจะแบบหลบๆไง แต่พอไซโจเดินออกไปสักพัก ไซโจเป็นไข้ค่ะ จุนตะก็เลยไปอุ้มก็รู้ว่าเป็นไข้ ไม่ใช่เพราะรังเกียจตัวเอง และด้วยความที่ว่าพระเอกจุนตะชอบขับมอเตอร์ไซค์คันใหญ่ๆใช่ไหม ก็ไม่สามารถพาไซโจไปโรงพยาบาลได้ ก็เลยเรียกแท็กซี่ พาไปหาหมอคืออุ้มเขาก็เลยรู้ว่าไซโจตัวบางมาก เพราะปกติไซโจเนี่ยเขาก็จะสวมเสื้อผ้า ก็จะดูหุ่นดีดูแบบ perfect อะไรอย่างเงี้ย แต่ที่จริงแล้วเขาผอมมาก เออตัวบางมาก แล้วพาไปหาหมอก็เรียกผู้จัดการของไซโจมาตอนนั้นเนี่ย ไซโจไม่รู้ว่า จุนตะพามาโรงพยาบาลจนปัจจุบันก็ยังไม่รู้ว่าใครพามานะคะ พระเอกเลยคิดว่า เออ ถ้าพาไซโจมาโรงพยาบาลใช้มอไซค์ไม่ได้ งั้นต่อไปฉันไม่ใช้มอไซค์แล้วดีกว่า พระเอกก็เลยซื้อรถยนต์มาขับเลยค่ะ เพราะพาไซโจไปโรงพยาบาลไม่ได้นี่แหละความคลั่งรักแบบจิตๆของจุนตะ และจุนตะคือแจ้งเกิดจากซีรีส์ที่แสดงร่วมกับไซโจตอนนั้นนะคะ คือเข้าถึงบทบาทกับผู้หญิงดารานำหญิงผู้หญิงในตอนนั้นเนี่ย เพราะเอาความรู้สึกที่มีต่อไซโจเนี่ยมาแสดง พระเอกก็คือรวยมากอยู่แล้วนะคะ มีทั้งอำนาจ มีทั้งเส้นสายมากอีกด้วย แต่ไซโจเป็นคนที่ประนีประนอม วันหนึ่งนะคะ มีดาราหน้าใหม่เข้ามาคือเข้าวงการได้ เพราะอาศัยนอนกับผู้หญิงแล้วดันเข้าวงการ แล้วทีนี้คนนี้เนี่ยเขาก็ชอบไซโจด้วย ก็เลยชวนไซโจไปดื่ม ทุกคนคงรู้นะคะว่าไซโจมีนิสัยเมาแล้วเลือน ดาราคนนี้ก็เลยพาไซโจกลับห้อง คือกะจะกินไง แต่ไซโจน่ะละเมอเรียกจุนตะ แล้วพระเอกก็เลยโทรมา ก็เลยรู้ว่าไซโจอยู่กับคนอื่น เพราะว่าไอ้ดาราคนนี้เนี่ยรับสายจุนตะ คือเช้ามาเนี่ยจุนตะพ่อก็บุกกองถ่ายเลยค่ะ ขู่ดาราคนนั้นว่านายซินะอยู่กับไซโจเมื่อคืน คือณตอนนี้เนี่ยดาราคนนี้ก็ยังไม่ได้กลัวจุนตะนะคะ แถมยังกล้าท้าทายอยู่ด้วย อีพระเอกก็เลยลากไซโจกลับห้องมาฟาด คือถามไงว่าคุณนอนกับคนอื่นนอกจากผมเหรออะไรประมาณเนี้ย คือพระเอกเอาเสร็จนะคะ ก็ทักหาดาราคนนั้นเนี่ย นัดกันมาเคลียร์ไงว่าตกลงนายได้นอนกับไซโจไหม คือหึงเมีย ดาราคนนั้นก็เลยบอกเปล่า คือท้าทายปากเก่งมากประมาณว่า เออ ฉันกับนายเนี่ยก็มีสิทธิ์เท่ากันไม่ใช่หรอ เออ ก็มาดูสิว่าฉันกับนายใครจะจีบติดก่อนกัน แล้วเขาจะชอบใครระหว่างฉันกับนายอะไรเงี้ย แล้วตอนที่คุยกันพระเอกอัดเสียงไว้ด้วยว่า ดาราคนนี้ไต่เต้าด้วยการปีนเตียง คือประมาณว่าพระเอกบอกว่าตาน่ะมองดีๆว่าของใครคือของใคร อย่ามั่ว ต่อมาเวลาที่ดาราคนนี้เข้าฉากหรือคุยกับไซโจนะคะ พระเอกก็จะให้น้องเด็กใหม่เนี่ยน้องเลียวตะ ดาราเด็กที่พระเอกชอบยืมชุดคอสเพลย์ไปให้ไซโจใส่แล้วตอนมีอะไรกันนั่นแหละ เอาตุ๊กตาที่เป็นคลิปเสียงไปเปิด คลิปที่จุนตะคุยกับดาราคนนั้นว่า เข้าวงการได้เพราะปีนเตียง หลังจากนั้นเนี่ยดาราคนนั้นก็ไม่เคยกล้าเข้าใกล้ไซโจหรือจุนตะอีกเลย คือสยองมากนะคะ พระเอกมีความจิตเบาๆ แต่นัทก็ชอบนะคะ พระเอกคลั่งรักแบบจิจิตนี่แหละ แต่จิจิตแบบลุงข้างบ้านไม่เอานะคะ มันก็จะมีตอนที่แสดงถึงความมีอิทธิพลของพระเอกอยู่นะคะ ตอนที่ปาปารัสซี่ถ่ายภาพข่าวเช้า แล้วเอาไปสร้างภาพข่าวปลอมว่าไซโจกับพระเอกมี something กัน ก็คือประมาณว่าเหมือนปาปารัสซี่อะไรเงี้ย ก็คือภาพลักษณ์ของไซโจเขาดีอยู่แล้วใช่ไหมคะ แล้วก็ก็เลยมาถ่ายภาพนั้นไปลงข่าว ไซโจก็เลยบอกโลกพระเอกคือปกป้องผัวไง แถม service ผัว บนเตียงก่อนจากอีกจ้า ฉากนี้นะคะก็มีทั้งในอนิยายและอนิเมะนะเว้ย คือฟินมากเลยนะ พระเอกทำยังไงรู้ไหมคะ พระเอกไปจัดการเอาดาราดังเนี่ยมาสร้างข่าวกับตัวเองว่าคบกัน แล้วปาปารัสซี่ก็ข่าวไปลงว่าสองคนนี้รักกันในกองถ่าย แท้จริงแล้วจุนตะวางแผนตลบหลังค่ะ พอละครจบนะคะ ก็มาออกเฉลยว่านี่เป็นการแสดงไม่ใช่เรื่องจริง คุณเอาข่าวพวกนี้ไปลง มันทำให้เสียหาย แถมแก้ข่าวของไซโจไปด้วย สุดท้ายสำนักข่าวนี้ก็เลยโดนโจมตี จนต้องออกมาขอโทษสังคมญี่ปุ่น ยิ่งสำนักข่าวทำผิด โทษจากสังคมยิ่งร้ายแรง จุนตาเล่นงานสำนักข่าวรุนแรงมาก คนที่โดนหนักที่สุดก็คือนักข่าวเนี่ยที่เอาภาพไซโจไปลงเพราะพระเอกให้คนตามถ่ายแล้วก็ไปวางแผนขู่ไว้ด้วย ก็คือขู่หน้าบ้านอะว่านักข่าวคนนี้เนี่ยเคยไปพบใครไปกินข้าวกับใครบ้างอะไรเงี้ย นักข่าวคนเนี้ยก็ยังกลัวพระเอกเลยค่ะ มีการพูดอีกนะว่าเออนายคนนี้เนี่ยน่ากลัวเป็นบ้าเลย คือประมาณว่าไม่ใช่คนที่ควรจะยุ่งด้วยอะไรเงี้ย บอกแล้วนะคะว่าพระเอกนิยายเรื่องนี้คือฉลาดแบบจิตๆนะคะ มีอำนาจมากขนาดนักข่าวยังจัดการได้เลย และยังทุ่มเทเพื่อเมียอีกต่างหาก มีวันนี้ได้เพราะไอดอลเปลี่ยนมอไซค์เป็นรถยนต์เพราะพาเมียไปโรงพยาบาลไม่ได้ เมียว่าไงผัวว่าอย่างนั้น เรื่องนี้นะคะ ส่วนเรื่องบนเตียงของพระเอกนะคะ เรื่องนี้ก็คือ outdoor พี่ก็แจ่ม เรื่องคอสเพย์แบบ outdoor หรือว่าจะใช้อุปกรณ์ช่วยก็มีนะคะ ยิงได้มีอะไรกันแบบในกองถ่าย หรือว่าในรถที่มีคนอยู่ด้วย แล้วก็มีเพียงม่านบัง ก็สุดยอดความจิตแล้วเขาก็ยังชอบมากอีกด้วย รสนิยมทางเพศสุดยอดจริงๆนะคะ คนนี้ ยังไงนะคะ ถ้าใครชอบคลิปของนัทเนี่ย ก็สามารถกดไลค์ กด Subscribe และสามารถตามไปดูอนิเมะได้ในไอฉีอี และถ้าใครอยากจะเลี้ยงขนมนัทเนี่ย สามารถโดเนทเลี้ยงขนมนัทได้เลย ขอบคุณค่ะ
Tiada yang kurasa mencinta.